มาตอบข้อสอบภาษาอังกฤษแบบง่ายๆกับครูพี่ทาม์ยครับสำหรับข้อนี้เนี่ยนะครับเป็นการวัด structure เพราะว่าดูจาก choice เป็นคำประเภทเดียวกัน ทีนี้ก็ต้องดูว่าโจทย์ต้องการอะไร โจทย์เนี่ยเขาบอก the policeman walk along the street แล้วก็ comma นะ dot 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 a torch into every car ข้อนี้เนี่ยนะฮะเราตัดเอ่อจริงๆ ตัดการพิจารณาไปอยู่ข้างหลังเลยก็ได้ แต่ว่าถ้าบางคนยังไม่แม่นก็ดูข้างหน้าก่อนก็ได้อะมันมี subject บวก verb เนี่ยครบถ้วนชัดเจนแล้วคือ the policeman เป็น subject นะ walk นะ walk ที่นี้เนี่ยนะครับมันอยู่ในรูปที่เป็น verb แท้ได้เลยบางคนบอก เอ๊ะมันอาจจะเหมือนแบบอยู่ในรูป verb สาม หรือเปล่าไม่นะครับ เพราะว่าในลักษณะแบบนี้เนี่ย walk มันเป็น verb ที่ไม่มีกรรมอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพอ verb พอ walk ไม่มีกรรมเนี่ยถ้าบางคนบอกมันจะเป็น reduced relative clause หรือเปล่าอ่านะเวลาย่อรูปลงมาจาก passive voice แล้วมันจะอยู่เหมือนอยู่ในรูปช่อง สาม ใช่ไหมครับ มันก็จะไม่ได้อยู่ในรูปลักษณะแบบนั้น เพราะว่า walk มันเป็น verb ที่ไม่มีกรรมดังนั้นเนี่ยตัวประธานอ่ะก็จะไม่เหมือนแบบไม่สามารถที่จะทำเป็นเอ่อเป็นกรรมแบบในลักษณะของเป็น passive ได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแสดงว่า policeman เนี่ยต้องเป็นคน walk เองคือเป็นคนเดินเองนั่นเองนะครับ เพราะมันต้องมีกรรมแล้ว โอเค ก็ walk along the street เพราะฉะนั้น subject verb เนี่ยครบไปแล้วนะ comma ไอ้ข้างหลังเนี่ยต้องเป็นส่วนขยาย เพราะฉะนั้น verb อันไหนที่มันเป็นเอ่อ verb แท้เนี่ยเราตัดทิ้งเพราะเรามี verb แท้คือ walk ไปแล้วนะครับเอ่ออย่างกรณีข้อหนึ่งเนี่ย shine เนี่ยมันเป็น verb แหละ แต่ว่าไอ้ตัวข้างหลังตรงนี้เห็นไหมครับอ่ะเราเราไม่ต้องการ verb แท้แล้วเราตัด shine เนี่ยออกไปนะ shine ed ก็อาจจะเป็นเอ่อ verb สอง ก็ได้นะฮะอ่าเอ่อหรือเป็น verb สาม ก็ได้ แต่ทีนี้อธิบายแบบนี้ถ้ามันเป็น verb สองเนี่ยนะครับ เออมันก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่า verb แท้เนี่ยเรามี walk ไปแล้วนะอ่าอันนี้เนี่ยมันไม่ได้มีคำเชื่อม ไม่ได้มี ดับเบิลยู เอช question เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับพอมัน comma เฉยๆปุ๊บเนี่ยมันจะตามด้วย clause ก็ไม่ได้ หรือไปตามด้วย verb อีกตัวอะไรเงี้ยก็ไม่ได้นะเพราะเราก็ตัดออกนะครับหรือถ้ามันเป็นแบบ reduced relative clause มาจาก verb ช่อง สาม อีก ก็ก็ไม่ได้เพราะว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะมันดันมี a torch นะมาวางไว้ข้างหลังเห็นไหมครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเป็น reduced relative clause มาจาก verb สาม แสดงว่าไอตัวที่มันขยายนะทำหน้าที่เป็นกรรมไปแล้ว เพราะว่า passive voice เนี่ยคือประธานเนี่ยทำหน้าที่เป็นกรรมไปไปแล้วถูกต้องไหมแต่อันนี้มันดันมี a torch มาวางไว้ข้างหลังก็ไม่ได้อีกนะครับ หรือจะเป็น participle verb สาม วางไว้หน้าคำนามก็ไม่ได้อีก ถึงแม้ว่า a torch torch เนี่ยจะเป็นคำนามก็จริง แต่มันมี a มาก่อนนะ a เนี่ยมันเป็น article นะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามันจะวางไว้หน้าไอตัว participle เนี่ยมันต้องวางไว้หน้าคำนามเลยนะครับอ่าเพราะฉะนั้นอันนี้ choice สองไม่มีทางเป็นไปได้ เรามาดู choice สาม shining ได้ไหม shining พอเป็นไปได้ เพราะว่าอยู่ในรูปที่เราอาจจะเป็นในลักษณะของเอ่อ เป็นในลักษณะของการเอามาขยายความเพิ่มเติมนะเป็นรูปของเออการขยายความประโยคนะฮะว่าเหมือนแบบ ว่าว่าว่ากรณีของตำรวจคนนี้เขากำลังเหมือนแบบใช้นี่คือแบบส่องสายไฟอยู่นะครับอ่าเป็นกระบวนการที่ทำต่อเนื่องได้ แล้วก็อาจจะอยู่ในรูปของในเชิงของ gerund ก็ได้นะฮะเพราะว่า shining เนี่ย verb ing เป็น verb การกระทำแล้วก็อยู่ในลักษณะของการขยายความเชิงคำนามก็ได้นะครับอ่ะแต่ที่ shiny shiny เนี่ยเป็น adjective นะครับแน่นอนว่าต้องตามด้วยคำนาม ซึ่งอันนี้เนี่ยมันมี a เป็น article ตามหลังก็ไม่ได้ ฉะนั้นเนี่ยกรณีนี้ที่ตอบได้ชัดเจนที่สุดก็คือเป็น choice ข้อที่ สาม คือ shining เนี่ยเขาบอกว่า the policeman walk along the street นะแต่เหมือนแบบตำรวจเนี่ยเดินไปตามถนนนะ shining แล้วก็เหมือนแบบ ได้ทำการส่องนั่นเองส่อง a torch เนี่ยส่องไฟฉายนะครับ into นะเข้าไป every car ในทุกๆในรถทุกๆคันนั่นเองเป็นในลักษณะแบบนี้เห็นไหมฮะเราก็สามารถตัดใน choice ต่างๆเนี่ยออกไปได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าใครทำมาเหมือนระยะหนึ่งเราเริ่มแม่นแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่าไอ้ choice หนึ่งตัดทิ้งโช choice สองตัดทิ้งโช choice สี่ตัดทิ้งโชเนี่ยเพราะฉะนั้นกรณีของ choice ที่สามเนี่ยเป็นไปได้มากที่สุดเราก็จะเห็นปุ๊บก็ตอบได้โดยเอ่อเหมือนแบบใช้เวลานิดเดียวนั่นเองครับ